ส่องความแซ่บว่าที่ภรรยาโจอี้บอยบอกเลยผญกันเองยังหลง คนบันเทิงและแฟนคลับต่างแสดงความยินดีกับนักร้องหนุ่มรุ่นใหญ่โจอี้บอยที่เตรียมสละโสดเข้าพิธีวิวาห์กับแฟนสาวนอกวงการเตยเมซินี เจ็บวงโดยทั้งคู่ควงแขนถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วสไตล์การถ่ายก็เป็นไปตามสไตล์ความชอบของทั้งคู่สวยและเท่มากๆ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปส่องความสวยของสาวเตยว่าที่ภรรยาของหนุ่มโจอี้บอยกันค่ะจากอินสตาแกรมส่วนตัวเตยโทอีมีผู้ติดตามกว่า 20,000 บอกเลยค่ะว่าตัวเล็กขาวผิวพรรณดีเซ็กซี่เหมาะสมกับโจอี้บอยเป็นที่สุด สำหรับสาวเตยเรียนจบปริญญาตรีจากคณะวารสารศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เคยได้รับทุนการศึกษาในโครงการ American Field Service ของมูลนิธิ SS ประเทศไทยไปเรียนที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เคยได้รับตำแหน่งประกวดไอดอลเรไอดอลเซิร์ช 2010